อันศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองวิญญาณของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีสำหรับโลกทางตะวันตกเมืองฝรั่งมั่งค่าตาน้ำข้าวชาวยุโรปนั้น อาตมาเข้าใจว่าเขาก็คงจะมีอย่างเดียวกันแต่มันไม่เข้มข้นเท่าไหร่มันเจือจางลงเพราะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง เอาภาวะปัจจุบันเป็นเครื่องวัดแล้วจะเห็นได้ว่าประเพณีก็ยังเข้มข้นอยู่ในทางภาคตะวันออกของโลกในบ้านเราเมืองเราในทางตะวันตกสมัยใหม่อาจจะมองเป็นเรื่องลัทธิคลึคละล้าสมัยไป สำหรับพิธีกระทำบุญข้าวสากข้าวประดับดินเป็นการถ่ายทอดมาจากพิธีแบบอินเดียที่เรียกว่าสรทะทำบุญอุทิศให้ผู้ล้มหายตายจากในเดือนสิบเป็นภาษาอินเดียเช่นเดียวกับวัฒนธรรมสาขาอื่นแต่อย่างไรก็ตามประเพณีนี้ก่อนที่เรายังไม่ได้รับเราก็มีการเลี้ยงผีแจผีไทยผีฟ้าผีแทน มันก็เลยเข้ากันได้อย่างสนิท ในสมัยนั้นในวันบุญข้าวสากข้าวประดับดินสมัยโบราณพระท่านจะต้องสวดสองข้าวสากสองข้าวประดับดินแล้วก็มาสวดเรื่องพระเจ้าพิมพิสาร อ่านหนังสือใบลานเอกสมิงปานาสมัญเยกีระดังได้ยินมานี่ยังมีในกาลขาบหนึ่งสถาอันพระพุทธเจ้าแห่งห้าวก็ยังอยู่ที่เวฬุวันมหาวิหารอันเป็นอารามของพระเจ้าพิมพิสารสร้างไว้ให้เล่ทานเอ่ยว่ากันไปแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ยินแล้วแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวนี้ก็อาตมากำลังพูดให้ฟังอยู่ ชาวตู่ผู้สนใจฟังก็จะได้หลั่งไหลกันไปวัดแล้วก็ฟังเรื่องราวของพระเจ้าพิมพิสารเป็นเรื่องเป็นราวเก็บมาจากอรรถกถาต่างๆหลายแห่ง มีข้อความที่สอบสวดเรื่อยๆไปกว่าจะจบกินเวลาชั่วโมงครึ่ง หลังจากนั้นในวันเช่นนี้คนโบราณของเราแต่งอาหารหวานข้าวกันยกใหญ่เลยแบ่งเป็นสี่ส่วนส่วนหนึ่งกินเองอีกส่วนหนึ่งแบ่งพี่แบ่งน้องให้ได้กินทั่วกันไปเรียกว่าข้าวกระยาสารทข้าวสาก หรือว่าข้าวประดับดินแบ่งอาหารไปให้พี่ให้น้องกินอย่างอร่อยอร่อยอวดฝีมือไปด้วย แล้วอีกส่วนที่สามเอาไปใส่ ถวายพระให้ท่านได้ครบได้ชั้นข้าวสารอาหารแห้งกาปิน้ำปลาท่านจะได้เก็บไว้ชั้นนานๆพระสงฆ์องค์เจ้ามีมากเป็นบุญไปไกลส่วนที่สี่ก็ใส่ห่อน้อยๆเลี้ยงเปรตที่เข้าไปวัดได้ไม่มีพี่น้องอีกส่วนหนึ่งวางไว้ในร้านนอกวัดท่านทำเป็นร้านหรือบางแห่งไม่มีก็เอาไว้ในหลักใต้เป็นรั้วเรียนลำเป็นลักหัวเลียนลำหลักใต้สมัยโบราณก็ห้อยห้อยไว้ในพวกนี้พวกมีกรรมเข้าวัดไม่ได้ด่าพระด่าเจ้าแผ่นดินห่อนจังไฟเข้ามาได้ก็เลยกินอยู่ภายนอกเป็นอันว่าได้บุญกันไปทางนั้นนี่ แล้วก็มาทำให้เกิดความหมายขึ้นมาอีกอันหนึ่งส่วนหนึ่งให้กินในวัดและอีกส่วนหนึ่งให้นอกวัดแต่ถ้าจะมองให้เห็นความหมายอย่างในปัจจุบันนี้ก็พอจะมองให้เห็นได้ ว่าการกระทำนี้มียังมีคนอีกจำนวนหนึ่งที่สังคมรังเกียจเข้าไปวัดไม่ได้อย่างพวกมีโรคติดต่อขี้ทูดกุดถังอะไรต่างๆแมลงวันกำลังบินตอมร่างกายเปื่อยผุพังอยู่พวกนี้พวกกระจอกงอกง่อยเข้าไปร่วมสังคมไม่ได้แม้สังคมรังเกียจตัวเขาเองก็ยอมรับสภาพของเขาแต่เราก็ต้องสงสารนั่นก็คือเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายก็เลยตั้งอาหารไว้ข้างนอกเพราะฉะนั้นโยมมาวัดนี่ก็อย่าลืมนะ ข้างนอกนั้นมีร้านที่พระท่านไปทำไว้ข้างนอกเขียนไว้ว่า ร้านอาหารของเปรตที่เข้าวัดไม่ได้ท่านอย่าลืมอาหารหวานข้าวขนมข้าวต้มใส่ลงไปไว้ใครจะกินก็ได้เป็นสิริมงคลคนโบราณยังแย่งกันอีกเรียกว่าแย่งเปรตได้กินแล้วอายุมั่นขวัญยืนเออนั่นก็เป็นการทำลายวันนะทำลายความยึดมั่นถือมั่นตระกูลลุนชาติวันนี้เรามาเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นอีกอย่างหนึ่ง นอกจากนั้นเราก็เลี้ยงพระเก็บอาหารไว้เต็มสำรับล้นเหลือท่านจะได้กินไปอีกหลายวันต่อมาอีกสิบห้าวันรอบหลัง รอบแรกคนโบราณเรียกว่าต้อนรับขวัญ ปู่ย่าตายายตายไปแล้วตกนรก เจ็ดร้อยชาติยังขึ้นมายังจำพี่จำน้องพวกเราจำไม่ได้แต่พวกนั้นจำได้ไม่มีอยู่มีกินไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายบ้างก็จะได้ขึ้นมาวันนี้ยมพบาลเพิ่นปล่อยเพจว่าสันเอให้มาก็เลยพากันมาอยู่มากินมาหาพี่หาน้องสมสารมาตามเทียงไร่เทียงนาสาราท่าน้ำร้องหิวหิวร้องหาพี่หาน้องแต่เราไม่ได้ยิน สมสารไปเทียงนาไปซอกกระตาซอกกามองมีอะไรก็ค้นหาไม่พบก็สมสารเข้าบ้านเห็นคนเข้าวัดมากๆก็สมสารเข้าวัดอ้าวพอดีเห็นคนเยอะๆดีใจจะเห็นหน้าพี่หน้าน้องนอกจากนั้นยังมีเทวดาตั้งแต่สวรรค์ชั้นฉกามาวจรนู่น มาตั้งแต่ชั้นปรนิมิตสวัสดีก็ต้องลงมาพวกนี้ไม่ได้มาหิวโหยมาขอส่วนบุญ แต่มาดูมาเยี่ยมยอพอคอยมาเยี่ยมยามถามข่าวลูกหลานพี่น้องยังคงทำบุญทำทานไหมเข้ามาวัดมาวาเห็นหน้าพี่หน้าน้องฟังธรรมจำศีลทำบุญทำทานโอ้ยดีใจ อีกไม่นานนักหรอกเราจะได้ไปพานพบพ้อกันบนสวรรค์นู่น แต่ถ้าลูกหลานวัดไม่เข้าพระเจ้าไม่นบบุญเข้าสาเข้าประดับดินไม่สนใจไปเล่น กัดปลาชนไก่ไปดูมวยตู้ดูอะไรเล่นการพนันหาอยู่หากินตามทุ่งตามท่าวัดไม่เข้าพระเจ้าไม่นบเทวดาเหล่านี้ก็เศร้าใจ โอ้ยลูกเอ้ยหลานเอ้ยตาไม่บอดก็ไม่มองดูบ้านดูเมืองหูไม่หนวกไม่ฟังเสียงชาวบ้านชาวเมืองเขาเนาะ เจ้าไม่เป็นคนพิกลพิการไม่ปากวากดังเวิกมีมือมีเท้าหาอยู่หากินได้ชะไหนไม่ทำบุญทำทานทำบุญตักบาตรวันข้าวสากข้าวประดับดินโอ้ยเสียดายเจ้าเด้จะตกนรกหมกไหม เทวดาเหล่านี้ก็เศร้าใจ ส่วนพวกเปรตก็สมสารเข้ามาบางทีเห็นพี่เห็นน้องฟังธรรมจำศีลอยู่อุโบสถอยู่ทำบุญทำทานก็ดีใจ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลก็อนุโมทนาสาธุการให้พรสาธุเด้อลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยอายุมั่นขวัญยืนมั่งมีสีสุขอย่าได้ทุกข์ได้ยากลำบากลำบนขาดแคลนสิ่งใดตายไปแล้วได้ไปขึ้นสู่สวรรค์ ส่วนเปรตพวกญาติลืมมองหน้ามองหลังคอยคนโน้นคนนี้ดูหน้าคนไหนก็ไม่มีญาติพี่น้องหันไปหันมาก็ได้เห็นข้าวห่อข้าวสาข้าวประดับดินห้อยไว้ตามต้นไม้ในวัดก็ไปกินกินแล้วก็ให้พรผู้ที่ให้ทานสาธุเด้อให้เจ้ายืนยาวมั่นอายุมั่นขวัญยืนมั่งมีดีได้จะได้ทุกข์ยากลำบากนานาประการทรัพย์สินสงคราม สิงคารจงหลั่งไหลเทมาเมื่อตายไปแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ ส่วนพวกที่เข้าวัดไม่ได้ก็ได้กินข้างนอกที่เราเอาไว้ข้างนอกก็ให้พรอีกเช่นเดียวกันต่อมาวันสุดท้ายวันที่สิบห้า สิบห้าค่ำเดือนสิบสี่ค่ำเดือนเดือนสิบตอนที่จะจากไปแล้ววันสุดท้ายก็ยังไม่เห็นหน้าลูกไม่เห็นหน้าหลานเห็นแต่คนอื่นห่อให้ทานให้ก็ให้พรคนอื่นสุดท้ายก็น้อยอกน้อยใจ เมื่อน้อยใจนี้ยังไม่พอ ก็ด่าลูกด่าหลานซะแล้วซุ่มหมู่ฝูงพี่น้องผู้ขานั่นให้มันทุกข์จนตายบ่ทำบุญศีลกินทานสาดแซงซุ่มให้ ให้มันตายลงหม้อนาฬกาห่อนเดือดพ้นจากหันให้ไปเป็นเป่าเพศผีว่าเขาไปนั่นสาธุเด้อลูกหลานผู้ขาวัดบ่เขาพระเจ้าบ่นบตาบ่บอดหูบ่หนวกบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมือง มือบ่ขาดขาบ่กุดไม่ทำบุญทำทานหาอยู่หากินได้สาธุทอนให้มันทุกข์มันยากมันอึดมันอยากเฮ็ดยามาขาอย่าขึ้นให้มันจิบหายไหวบอดตายไปแล้วตกนรกตกใหม่เกิดมาแล้วเป็นผีเพศเวทนาทุกข์ยากลำบากยากเข็ญจังผู้ขานี่เด้อว่าซั่น นี่ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังด้วยความเร็วสูงต้องการให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจ ว่างานประเพณีวันบุญข้าวประดับดินบุญข้าวสากนี้หากแต่เป็นบุญอุทิศให้แก่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราหลายชั่วโคตรชั่วเจ็ดร้อยชาตินู่น แสดงว่าวัฒนธรรมของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าของชาวอินเดียเราก็ตามมันสอดคล้องกลมกลืนกับวัฒนธรรมเก่าแก่โบราณดั้งเดิมของชาวศรีโคตรบูรณ์บริเวณสองฝากฝั่งโค้งธาตุพนมธาตุเชิงชุมธาตุนารายณ์เจงเวงภูเพก ตลอดทั้งพระธาตุบางพวนพระธาตุอิงหังพระธาตุหลวง วัดบาทโพนสันพระบาทเวินป่าทั้งหมดนั้นคือร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองทางจิตใจทางวิญญาณลูกหลานชาวศรีโคตรบูรณ์ ลุ่มแม่น้ำโขงลุ่มแม่น้ำชีแม่น้ำมูลลุ่มแม่น้ำเซโดนลุ่มแม่น้ำเซบั้งไฟลุ่มแม่น้ำกระดิ่งลุ่มแม่น้ำงืมทั้งหมดนี้ ล้วนแต่เป็นลูกหลานอันเกิดมาจากบรรพบุรุษอันเดียวกันของชาวศรีโคตรบูรณ์ผู้มีความสวยงามรุ่งเรืองจำเริญด้วยอำนาจแห่งพระสมณโคดมด้วยคุณธรรมนั้นเข้มข้นมากในการทำบุญทำกุศลระลึกถึงผู้ล่วงลับไปแล้วตั้งแต่ศาสนาพุทธยังไม่มาเราก็บูชาฝีพระฝีผีฟ้าผีแทนผีไทยอันเป็นบรรพบุรุษที่เชื่อกันพอมาถึงช่วงนี้เราก็ยังต้องทำเดือนสิบ เริ่มเดือนเก้าดับถึงเดือนสิบนี้เราจะทำบุญอุทิศ มีฮอทำให้เป็นสี่ส่วนดังกล่าวและทั้งหมดนี้ในพระไตรปิฎก เรื่องติโลกุตถกันพระไตรปิฎกเปตวัตถุพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบหกนั่นได้กล่าวไว้ชัดแล้วก็มีในโลหะกุมภีจตุกกนิบาตคุตกนิกายเล่มที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่ห้าร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด พระเจ้าพิมพิสารได้ยินเสียงผีเปรตร้องทุสะนะโส ทุสะนะโสเปรตมันร้องอยู่ทั้งคืน แล้วอยู่ในเศรษฐปุตตะเปตวัตถุคุตกนิกายเปตวัตถุเล่มที่ยี่สิบหกข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าหน้าที่สองร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มีเสียงผีเปรตร้องอีกเหมือนกันแต่ไม่ใช่ทุสะนะโสแต่ตัวนี้บอกว่าสะนะทุโส แปดคำนี้กลายเป็นภาเป็นคาถากันเปรตไปไหนไม่ต้องกลัวเปรตคนโบราณบอกว่าถ้าได้คาถาทุ